พี่ พี่ครับ ผมไปเข้าห้องน้ำมาแค่แป๊บเดียวนะครับพี่
นี่คุณ นี่มันใช่ที่จอดรถไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ นี่มันก็เลยเวลาเลิกงานของผมแล้ว ไว้พรุ่งนี้แล้วกัน
พี่ครับเออ ปลดล็อกกุญแจให้ผมเถอะนะเพราะเดี๋ยวผมต้องไปส่งของอีกตั้งหลายที่อ่ะ
นั่นมันปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของผม
พี่ครับแต่ว่าของที่ผมต้องไปส่งอีกสามสี่ที่ในนี้มันมียาด้วยนะครับพี่ผมกลัวเขาจะรอยานานอ่ะ
ปล่อยกู กูจะกลับบ้าน
พี่ครับ
คุณครับ คุณก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าเขาต้องรีบไปส่งของให้ลูกค้า ถือว่าช่วยๆกัน หยวนๆกันหน่อยแล้วกันนะ เห็นใจคนทำมาหากินอ่ะ
ช่วยไม่ได้ ก็มันอะเสือกมาจอดในที่ที่ห้ามจอด ผมทำตามหน้าที่ ผมผิดอะไร
คือเมื่อกี้ผมปวดท้องหนักมากครับผมเลยรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำผมไม่ได้ทันได้ดูว่าพื้นที่นี้เขาห้ามจอดนะครับ
กุญแจก็อยู่ในมือคุณแล้ว คุณก็แค่ปลดล็อกอ่ะ ถือว่าช่วยกัน มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรอก คนไทยด้วยกันอ่ะ
พรุ่งนี้แปดโมงอะ ค่อยมาเอาละกัน วันนี้ ผมเลิกงานแล้ว
พี่ครับคือ เห็นใจผมหน่อยเถอะ ผมต้องไปส่งของให้ลูกค้าถ้าผมไม่ได้ไปส่งอ่ะผมต้องโดนคอมเพลนแน่ๆเลย นะครับพี่
แล้วใครเห็นใจผม คนแบบเนี้ยมันต้องโดนซะบ้าง
พี่ครับ พี่ โอ้ กุญแจก็มาล็อกล้อรถอีก ทำงานทีเนี้ย
ไป เดี๋ยวพี่ไปส่ง
พี่พี่พูดว่าไงนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ครับครับผม เออ คือผมเกรงใจพี่มากเลยแต่ ของพวกนี้ผมก็จำเป็นต้องไปส่งให้ถึงมือลูกค้าให้ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอก คนไทยด้วยกัน ไปขึ้นรถ
โห รถพี่สวยมากเลยครับ
พี่เชื่อว่าสักวันน้องก็ต้องมีเหมือนกับพี่ ขอแค่น้องเป็นคนดี ขยันทำงาน และไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะเมื่อก่อน พี่ก็เป็นเหมือนน้อง
เอาของมาส่งครับ
ทำไมมาช้าจังอะ
เออพอดีรถผมโดนล็อกอะครับ แต่ยังดีที่ได้พี่เขามาช่วยไว้อะครับ ช่วยส่ง
ดีแล้วล่ะคุณ คนไทยด้วยกันน่ะก็ต้องช่วยเหลือกัน เนี่ยตอนแรกอ่ะฉันกะจะ complain แล้วนะ เห็นแก่ความมีน้ำใจของพี่เขาอ่ะเดี๋ยวฉันจะกดคะแนนเพิ่มให้ละกัน
ครับ
ไปกันเลยนะ
ครับ เหมือนลูกค้าจะโทรตามอะครับ สวัสดีครับ
ยาของป้ามาแล้วยัง
เอ่อ ยาของป้าอยู่คิวประมาณที่สี่อะครับ แต่ตอนนี้ผมเพิ่งส่งของคิวแรกเสร็จอะครับ
ป้าล้มไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออก
ป้าครับ ป้า ป้า
พี่ว่าเราไปส่งยาให้ป้าก่อนดีกว่านะ ช่วยชีวิตคนอ่ะสำคัญกว่า
ไปกันครับพี่ ไปกันเถอะ
อ้าว ทำไมเป็นพวกคุณสองคนน่ะรีบส่งยาแม่ผมมาแล้ว ขอร้องแล้วครับ ขอพวกคุณสองคนไปช่วยผมหน่อยครับ ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ
ป้าให้ป้า
แม่ครับพ่นยาหน่อยนะครับ
ขอบคุณเธอสองคนนะ ป้าดีขึ้นแล้วค่ะ
ป้าดีขึ้นแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้ป้าพักผ่อนเนาะ เรากลับกันเถอะ
แม่ครับ ถ้าแม่ดีขึ้นแล้ว แม่พักผ่อนก่อนนะครับ ผมต้องขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ ที่เอายาไปให้แม่ผมได้ทันเวลา ถ้าไม่อย่างนั้น แม่ผมคงต้องแย่แน่ๆเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ต้องขอบคุณพี่ชายคนนี้มากกว่า ถ้าไม่ได้พี่ เขาช่วยไว้ ผมก็คงไปส่งของให้แม่คุณไม่ทันหรอกครับ
ครับ บางทีเรื่องบางอย่าง เราแค่ยื่นมือออกไป เราก็สามารถช่วยเหลือคนได้แล้ว ทุกวันนี้ สังคมเราอะ มีแต่คนบ้าอำนาจ ใช้ power ที่ตัวเองมี กลั่นแกล้งคนที่ด้อยกว่า อย่างเรื่องวันนี้ ถ้าคุณมองที่เจตนา แล้วลดทิฏฐิลง เรื่องแบบนี้ ก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ ผมจะนำไปเป็นบทเรียนครับ
อืมยังไงผมก็ต้องขอโทษพี่ด้วยนะครับ ที่ผมมาจอดรถใน พื้นที่ห้ามจอด แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับ ที่ มีน้ำใจช่วยผมส่งของ
งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ